เฮ้ยตันเครื่องนะเนี่ย
ผม ผมขอสัมภาษณ์ความรู้สึกที่พี่เป้จะไป
บ้าเปล่า
เมืองนอกหน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อย รู้สึกยังไง พี่เป้จะไป
เสียใจไหมคะ
ออสเตรเลียเสียใจไหมครับ
ไม่อะครับ
ทำไมเหรอ
เพราะเราติดต่อทางอินเทอร์เน็ตได้
อ๋อโอเคครับ
เรามี WhatsApp อยู่แล้ว
โอเคโอเค
แต่แต่เป้
นี่ดีกว่าคนนี้ดีกว่าฟัง
คนนี้คนนี้
ฟัง รู้สึกไงไหมครับรู้สึกไงบ้างเป้จะไปออสเตรเลีย
เศร้ามากอ่ะ
เศร้ามากใช่ไหม
ไปเลยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเอาสามสามสามสาวครับผมผมผมขอสามคำครับเอาคนแรกครับ สามคำสามคำ ขอฝรั่งใช่ไหมเอาน้องคนนี้ครับขอสามคำ พี่ขอสามคำ
ฝรั่งอ่ะเปลี่ยนแฟนใหม่
โอเคเปลี่ยนแผนใหม่ว่าไงครับ
สามคำ
สามคำครับ
ขอฝรั่งเดียวดิ
โอเคได้แล้ว น้องคนนี้ครับ
อย่าเจ้าชู้
โอเคครับ ขอสามคำนะครับต่อไปนี้ หัวข้อคือรู้สึกยังไงกับการไปเมืองนอกครับอยู่ที่นี่หรือว่า สวัสดีครับพี่พี่ครับผมมาจาก วี อาร์ โซครับ
ครับผม
ผมขอสามคำครับสำหรับ หัวข้อคือจะไปเมืองนอกคุณคิดยังไงกับเมืองไทยกับเมืองนอกที่ไหนดีกว่ากัน
เป็นเกย์มา ไม่ได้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 
อ่ะ เอาขอขออีกครั้งนะอาเกนฮะ ผมขออีกรอบครับ
เดี๋ยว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 
เอาขอข้ามก่อนขอข้ามก่อน พี่ขอสามคำสำหรับ ให้เจ้าภาพสำหรับไปเมืองนอกอะ อยู่เมืองไทยกับอะไรก็ได้สามคำสามคำ
หนาวชิบหาย
หนาวชิบหายฮะ เอาเจ้าของงานครับคิดยังไงกับสามคำวะเนี่ย ขอสามคำ
ขอแหม่มคน หาผัวใหม่
ไอ้นะ
หาผัวใหม่
หาผัวใหม่ฮะอ่ะพี่โชคครับผมขอสามคำ สามคำให้เป้ให้เป้เลยวันนี้ให้เป้เลย
เมามาก
ฮะ
กูเมามาก
กูเมามากครับ นี่นี่นี่มึงมาใกล้ไฟหน่อย มาใกล้ไฟหน่อย กูขอสามคำสำหรับเป้
ว่า
สามคำอะไรก็ได้ให้เพื่อนเป้
สามคำเพื่อนเป้ใช่ไหม
ใช่
เมียญี่ปุ่น
เมียญี่ปุ่นนะอาเฉยว่าไง สามคำ
เพื่อกูด้วย
อ่าเผื่อกูด้วยเอว่าไงกูขอ
พูดเลยเผื่อกูด้วย
กูขอสามคำ ขอสามคำ
กูเอาด้วย
กูเอาด้วยทอมเจ้ากูรูกูรูฮะกูรูเวสป้า
อย่าลืมกู
อย่าลืมกูโอเคฮะ คิดคิดได้หรือยังคนนี้
ยังคิดอะไรไม่ได้เลย
ขออีกครั้งอาเกนเลย
ไอ้นะสามคำ
สามคำครับสำหรับเป้สำหรับเป้
บัมบัมบัม
เบิ่มเบิ่มเบิ่มโอเคฮะ
บัมบัมบัม
ผมเดี๋ยวสำหรับผมฮะผมให้เป้เลย เอาให้มัน
บัมบัมบัม
ก็รู้ดีว่าเจ้า
กับเขาไปตั้งหลายหลายไอ้จึงขอสแตนบาย เป็นไอ้ฮักไปพลาง